แต่พ่อใหม่เขาอยู่นั่นมัน
เอ้ยแต่มันคุยเก่งมาร้านเจ้า
นั่นแหละทีนี้มัน
สุดยอดเลยฉลาดด้วยเด็กนี่
มันอยากมาหาผมอยู่กับผมวันนั้นมัน
เอาละครับช่างบุญห่ออยู่นี่ก็ตั้งวงล้อไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เขาน่ะมันอยากให้
ขึ้นซี่ไปหลายชุดแล้วนะครับ
กันเมื่อวานแล้วเอาไปอยู่กับพ่อใหม่พ่อใหม่มันก็มีลูกติดนะ
เออนี่ก็อยู่
นั่นแหละผมลูก
เราพ่อมาเนี่ยก็มีลูกติดมาด้วย
ครับ
สวัสดีครับจากทอมอเตอร์ประโคนชัยนะครับโอ้เวฟร้อยเอส เวฟร้อยเอสทั้งสองเลยครับช่วงนี้เวฟร้อยกำลังมานะครับ สองคันนี้ก็ถือว่าแต่งได้สวยงามนะครับ ทั้งสองคัน ส่วน Supercup คันนี้ สงสัยต้องการใช้ด่วนนะครับส่ง เจ้าตัวน้อยมาสังเกตการ เฮ้ย อันนี้รถใครนะ
รถพี่
รถพี่เองนี่ ใช่ไหม รถพี่สาวใช่ไหมหรือพี่ชาย
พี่สาว
อ๋อ แล้วใครขับพัง
พี่ชาย
พี่ชายขับพัง แล้วได้ยินว่าซ่อมมาแล้วใช่ไหม แต่ก็ใช้ไม่ได้ นั่นแน่ อ่าวันนี้ เองด่วนแล้วมาเพื่อช่วยเอาเครื่องลงใช่ไหม จริงไหม ฮะ <laughs> ไม่ต้องอายหรอกเอาลงไป แค่เอาเครื่องลงให้เดี๋ยวช่างจัดการต่อนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ช่าง งาน จะเยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยให้เจ้าหนูช่วยๆเอาเครื่องลงก่อน แล้วจะได้รู้ว่ารถตัวเองรถพี่สาวนะพังตรงไหนบ้างจะได้ไปรายงาน
หลุดแล้ว
นะครับส่วน
ดึงออกแล้ว
ที่ทำมานะครับ
ตีมานิดหนึ่ง
หลายอย่างนะครับที่ไม่ครบใส่ไม่ครบนะครับ อ่านะครับ ร้านทอมอเตอร์ของเรานะครับวันนี้ท่านผู้ใหญ่หมู่ เก้าของเรานะครับ ได้นำน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด เอาผู้ใหญ่ครับสัมภาษณ์หน่อย ไอ้นี้ น้ำยาอะไรครับนี่
ตอนนี้น้ำยาฆ่าเชื้อจาก ได้รับการสนับสนุนจากท่านสส รุ่งโรจน์ทองศรีนะครับเป็นน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ
อ๋อ
ก็ได้รับเป็น พูดง่ายๆว่า ได้รับการสนับสนุนจากทางปศุสัตว์อำเภอได้ทำน้ำยาตัวนี้
อ๋อ
นะครับ
แล้วมาเพื่อ ฉีดฆ่าเชื้อเนาะ
มาฉีดฆ่าเชื้อครับให้กับ
อ๋อครับ
ชุมชนหมู่ที่เก้าของเรา
ครับผมครับผม อ่านะครับนี่คือผู้ช่วยครับโอ้ฉีดใหญ่เลยผู้ช่วยนี่มาอะไรแค่นี้ไปข้างในนะวะ นะครับโอ้สุดยอดนะครับน้ำยา ช่วยช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่าน ดูแลตัวเองและก็ปิดแมสด้วยนะครับอื ครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับก็ในเมื่อมีโครงการมาก็ต้อง
ก็ต้องทำตามเขา
ครับก็ต้องฉีดไป
ต้องอบรมเขาก่อนเนาะว่า
กิบ เฮ้ยเอ็งต้องการอะไรนั่นฮะ ฮะ
จัดโลครับ
จะโลแล้วไปไปเดินใกล้พวกเขาทำไม เพราะอะไร
ยืมยืมยืม
อ๋อตังค์ไม่พอนะครับตามยืมเลยนะครับวันนี้
ไอ้ช่างจะตาย
ได้ ได้เท่าไรแล้ว ฮะ
ห้าร้อยแล้วช่างครับ
แต่ก่อนได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม ไหนดูสิจะครบอันนี้อันนี้ยืมใครบ้างนี่กี่คนนี่
สอง
ยืมสองคนนี่
ที่คุยอะไรบ้าง
โอ้สงสารนี่ว่าจะลดให้ก็ไม่ได้เนาะมันไม่ได้มีกำไรอะไรมากมาย เอ๊ะมีเหรียญอีก อืม ครบแล้วเนาะไม่ต้องนับแล้วเนาะ
ช่างยืมท่อใส่วันหนึ่งสิช่าง
เอาวะ เอาไปเลือกเอาสีอะไร
สีดำสีดำฟ้าฟอด
อ๋อ อันนี้มาใหม่ล่าสุด
จัด
นี่นี่นี่ ทางนี้เลย
นี่เราจะไปไล่รถกันวันนี้
นี่เลยสองอันทางนี้เลยที่มาใหม่ นี่ที่คลุมคลุมสีขาวน่ะ
เดินหาจานหนึ่งจานไม่กี่เลย
อืม
จานโลกูไม่มีเหรอ
วันนี้นะครับได้กว่าจะได้โลมานะครับยืมประมาณสองคนหรือสามกันได้ยินได้ยินว่าสามนะอีกคนหนึ่งไม่ให้
สองสอง
ไม่สามแต่คนหนึ่งเขาไม่ให้ <laughs> เอาไม่เป็นไรครับเพราะ ความต้องการโลเราต้องหน้าด้านนิดหน่อย
ตอนนี้คันขาวอยู่สอนอ ท้ายกระบะเล็ก ปิดวะ
ขาตั้งนะครับ ไล่เบาไล่เบาขาตั้ง
พอรอ เหมือนเหมือนคันขาว
ขาตั้งมันต้องใช้
เออ คันนี้เลียนแบบคันขาวนะเพราะว่าหรืออยากไปอยู่กับคันขาว
คันขาวอยู่สอนอ
ไม่ตามจริงมันใส่เลยแต่สปริงมันยาวเกิน
อืม ไอ้ไอ้ไอ้นายทางนู้นเสร็จยังได้ยัง เออ
แต่มีน้ำอะไรออกมาด้วย
โอ้โหดูจากสภาพนะมึงดูนะดูนะ ดูนี่นะ
ไม่
ถ้าเราแต่งกัน
แก๊ป แก๊ปอะไร
อะไร
มีไม่มีอะไรแล้ว
แม้สัตว์แบกโลได้มึงมึงพูดมากเลยนะมึงเนี่ย
คนได้โลเนาะ
ปรับได้ไหมเยอะได้นะพี่
ไอ้ไอ้คนได้โลแล้วคนที่โดนยืมคิดดอกเท่าไหร่นี่
ดอกละสิบบาท
ดอกละสิบบาทเลย
วันละวันเอ้ยชั่วโมงละสิบบาท
เอาละครับส่วนช่างจรก็ ฟื้นจากโควิดแล้วครับ
<laughs>
ฟื้นจากโควิดแล้ว คงจะได้ทำงานนะครับ โอ้ยแต่เราต้องระวังนะพึ่งฟื้น
ครับซื้อครับผมวีโอป่ะ ยังเด็ดยังเด็ดสตาร์ตีรู้เรื่อง
เอาฮะจัดการลองคณะให้เรียบร้อยจะได้เขียนบินแล้ว
ที่ไป
ไอ้ร้อยยี่สิบห้านะ
ไปบ้านไปบ้านไหน
เอานะครับสำหรับ Supercup อ่ะพอได้แล้ว อ้าว นี่อะไรครับ โอ้โห ล็อกตรงที่สตาร์ท ตัวเฟืองสตาร์ทมือนี่ แตกนะครับแตก อ๋อช่างทำเองนะครับหรือทีมงานหรือว่าช่างบ้านไหนนอน โอ้นะครับตรงนี้ก็แตกด้วยนะครับนี่ สตาร์ทมือต่อไปคงจบครับใช้ไม่ได้แน่นอนเลย โอ้โหน็อต น็อตแม่เหล็ก <laughs> เอา ทำมาได้ประมาณ สามอาทิตย์ พังต่อนะครับมันต้องพังนะครับเพราะ ดูแค่นี้ก็ หนักหนาอยู่แล้ว เฟืองปั๊มนะครับรูดหมดเลยนะครับ รู้สึกว่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับดูรอยใหม่ๆแต่ว่า เพราะโซ่นะครับโซ่ โซ่ฝืดโซ่ไม่ทำงานนะครับ ทำให้รูดทำให้เฟืองปั๊มรูดได้เลย อีกอย่างนะครับตัวนี้ จะเป็นยางกดโซ่แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นสะพานโซ่นะครับ แต่การเปลี่ยนเป็นสะพานโซ่ไม่ไม่มีปัญหานะ แต่ที่มีปัญหาก็คือเขาขันตัวนี้ตายนะครับ ขันล็อกตายแบบเล่นตัวไม่ได้ ปกติต้องเล่นตัวได้นะครับตัวนี้ หนักนะครับคันนี้อาการ เอานะครับน็อตแต่ละตัวนะครับผม ไขควงสกัดตัวเดียวครับพาได้ทั้งคัน วันนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะครับ หลังจากซ่อม เสร็จเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้ว ลูกค้าจากบ้านบู
เออลุงยอดอย่างเดียวนะ
โอ้ท่อเจมครับสีไม่เท่าไรแต่ว่าเสียงนี่สุดยอด ส่วนตัวจับท่อนะครับไม่
เอส เอ็นพลาสติก
โอ้ตัวจับท่อ
เบอร์
หรือว่าขโมยเครื่องมือจากที่นี่ไปแล้วมั้งนี่ สงสัย <laughs> ไอ้ตัวขโมยไอ้คนนี้ขโมยให้ อ่ะจับท่อ
ไม่ได้ขโมยแค่ยักยอก
เออว่ะ เหล็กจับท่อนะครับสั่งจาก ลาซาด้านี่ตัวนี้
ช่างสภาพ
สั่งจากขโมยเอา อยากยอกเฉยๆ
เอานะครับวันนี้วงล้อดำก็ เป็นวงเป็นชุดที่สองแล้วนะครับ แล้วงานหน้าบ้านก็ เล่นเอาช่างบุญหอก็เหนื่อยไปเลยนะครับอ่าช่างบุญหอหันมาหน่อยสิ วันนี้ยังไงบ้าง
เหนื่อย
ฮะฮะ
เหนื่อย
วันนี้ถึงกับเหนื่อยเลยใช่ไหม
ใช่
อืม มีเวลาพักบ้างไหมวันนี้ ฮะ
แทบไม่มี
อ๋ออ่าลุยต่อไปทำไงได้ อาชีพเรา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ